ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ พามาดูของฝากที่วัดพระธาตุช่อแฮนะครับ ดูมีอะไรบ้าง
อร่อยไหมพี่ป๊อป
ข้าวแคบวะ
อะไร
แคบเอาเรื่องมาวางจ้า
กินได้เลย ไม่ต้องปิ้งวะ
น้ำนะ
เขาใส่พริกด้วยเนาะ ข้าวแคบ
เออกินได้เลย
นี่ถั่วเน่าแผ่น
เกี่ยวนิดนึง
ดอกงิ้ว
มาตัวนั่งนะ
นี่แหละมะแขวน
แต่ละอย่างไม่บอกไว้
มะแขวน
พูดอะไรตุ้มเนี่ย
พริกลาบเนี่ยก็เอามาจากมะแขวนเนี่ย
แม่ทำไมหน้าเป็นลูก
เป็นลูกแล้วกัน เช้าละโมเขา
เดินดู
ปลาร้ามันยังขาย
เกาหลีหรือเปล่าเนี่ย เพื่อเกาอือ
มาเมืองแพร่ต้องซื้อเสื้อแป้
แกว่งอ่ะแกว่งเลย
ไหนไหนลองเล่นนะหน่อย
ไปท่องมาอย่างนี้ อ่ะคือจักรจันทร์
ต้องเอาพารามาเตอร์อย่างเดียว
ไปทางพารามาเตอร์ปะ
โอ้ วันดีอากาศร้อนแต่ว่าฝนตก นี่หรือเปล่าที่ว่าสวนสัตว์อ่ะ อ๋อเดี๋ยวจะพาไปซื้อน้ำพริก เขาบอกน้ำพริกนี่มี มีเฉพาะที่จังหวัดแพร่นะครับ นี่เป็นทางออกนะครับ เดี๋ยวมาดู แป๊บเดียว มีทางลัดมา ลานจอดรถนะครับ เมื่อกี้ผมมาซื้อซื้อกล้วยปิ้งตรงนี้แหละ แล้วเขาบอกมีน้ำพริก เมื่อกี้มาซื้อกล้วยปิ้งนี่เขาบอกให้ดูน้ำพริก น้ำพริกอะไรนะ
พริกหนุ่ม
น้ำพริกน้ำย้อย
น้ำย้อย
มันหอมดีเมื่อกี้เขาบอก
หอมอ่ะเจ้านี้หม้อนะล้ำเองกันเนี่ย น้ำย้อย
ใส่นะ น้ำพริกน้ำย้อย กี่บาทก็ครับ
สาวห้า
ยี่สิบห้าบาท
สาวห้าบาท อร่อยฉันติดใจเลย
เดี๋ยวเอาซื้อไปชิมดู
ส่วนมากนะที่เขาเนี้ยเขาอย่างเนี้ยขวดใหญ่ที่อินห้าสิบบาท
อันนี้กับแม่น้ำย่อยครับ
อันนี้บะเจนน้ำย่อยเจ้าอันนี้หมูกระจกเจ้า
น้ำย้อยนี่คือมันเป็นน้ำพริกเผาอะฮะเนาะ
น้ำพริกเผาเปิดดมไหมยังเหรอ
เปิดแล้วครับอันนี้อันนี้อันนี้มีน้ำพริก
มีน้ำมัน
อันนี้แบบแห้งนี่แหละ
เจ้าน้ำมัน
หมายถึงว่า
คือว่าจะตักตังบนนะก้า อันนี้คือตักตังหลุมกระทะ
เอานี่แล้วกันนะนี่หนึ่งอัน
อันนึงเหรอ
ลองไปชิมดู
กล้วยตากเอาเจ้า
เออกล้วยนี่อัน กล้วยนี่สองอันนี้กี่บาทครับ
ก็ห้าบาท
ได้ถุงใหญ่เหมือนกันนะเอาสองอันเนาะ เอาไปฝากให้ยายด้วยนะ
ร้อยได้สี่อันก่อนนะเจ้า
เป็นร้อยหนึ่งพอดีสี่อย่างเนาะ ของฝากเมืองแป้
แต่กล้วยบะใจเจ้ากล้วยบางกระตุ่มมัน
อ๋อกล้วยบางกระทุ่ม อ๋อพิษณุโลก
เดียวเจ้า หมุนกันลูก
ดองอะไรดองเหล้าเขานี่
เจ้าดองเหล้าเจ้า
เมียสะอื้นมัน ไอพวกยาดองกินเยอะมันจะ มันขำเมาหัว เอาเอาอย่างเดียวพอสามอย่าง
ขอบคุณเจ้า
ครับผมครับพอดีเลย โอเคนะครับถึงเวลากลับบ้าน ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ